เจอกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้น้องกับพี่พาดค่ะ เราอยู่กันที่ Christ Church College นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนของหนังเรื่อง Harry Potter นะคะ ก็อาจจะคุ้นชินว่าฉากที่เป็นฉากที่เด็กๆเนี่ยทานข้าวกันอยู่ในแบบ dining room อ่ะเขาถ่ายทำกันใน Christ Church College นี้นี่เองค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่น้องกับพี่พาดจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของ Christ Church College นะคะ ที่เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยของลอนดอนค่ะ จากประสบการณ์ที่พี่น้องเนี่ยเคยพาเด็กมาทัวร์ที่ออกซฟอร์ดนะคะ มีเด็กหลาย ๆ คนค่ะ หลังจากที่ได้เยี่ยมชม Christ Church College แล้วนะคะ ได้รับ inspiration อย่างมากเลยค่ะ มีความสนใจที่อยากจะกลับไปนะคะ ฟิตฝีมือการเรียนของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะมีโอกาสว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย Oxford University ค่ะ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างมาชมกันค่ะ สำหรับการเข้าไปเยี่ยมชมด้านในเนี่ยมันจะต้องเหมือนว่าซื้อตั๋ว แล้วก็จะมีระบุเวลาเป็นรอบอะนะคะ ด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Ticket Center นะคะสำหรับคนที่อาจจะเข้าไปด้านในของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ บรรยากาศว้าวมาก ๆ เลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Tom Quad นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า courtyard ของมหาวิทยาลัย Christ Church ค่ะ courtyard หรือว่า Tom Quad เนี่ยเป็น courtyard ที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยในออกซฟอร์ดเลยนะคะ และที่เราเห็นที่อยู่เป็นด้านข้างเนี่ยเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สำหรับเรียนค่ะ เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยขอความร่วมมือนะคะ ว่าเราเนี่ยจะไม่พูดส่งเสียงดัง แล้วในฐานะนักท่องเที่ยวค่ะ เราไม่สามารถลงไปใช้ส่วนด้านล่างด้านกลางได้นะคะ เราเดินได้เฉพาะรอบๆสำหรับด้านในเนี่ยเป็นที่ที่เอาไว้ให้นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ professor ใช้เท่านั้นค่ะ ด้านข้างเป็นห้องเรียนที่ทาง Christchurch นะคะได้จัดเตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอก on a sunny day นะคะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่ได้มาเรียนที่ออกซฟอร์ดนะคะ ก็ได้มีโอกาสมารับบรรยากาศแบบนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นตรงนั้นเรียกว่า Tom Tower นะคะ เป็นอีกหนึ่ง famous landmark ของที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเลยค่ะ ช่วงระหว่างมื้อกลางวันเนี่ยทาง College นะคะ Christ Church College เขาก็จะปิดห้อง The Great Dining Hall สำหรับให้นักเรียนเนี่ยเอาไว้ทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเปิดช่วงบ่าย2โมงค่ะ ตอนนี้เนี่ยใกล้จะบ่าย2แล้วอีก 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อแถวเพื่อที่จะไปขึ้นไปดูว่า บรรยากาศของหนัง Harry Potter ที่เขาถ่ายทำฉาก Dining Hall เนี่ยจากที่นี่นั่นเองค่ะ ตามมาค่ะ สำหรับคนที่จำฉากหนังเรื่อง Harry Potter นะคะ ฉากที่เป็น Grand Dining Hall เนี่ยไอ้ภาคที่เป็น Hogwarts School เนี่ยค่ะ ก็คือเขาถ่ายทำตรงนี้นะคะ แล้วด้านนอกที่เมื่อสักครู่เราเดินกันเข้ามาเนี่ย ก็คือตรง staircase ที่เข้ามาในของหนัง Harry Potter ตามกันเข้ามาดูค่ะ บรรยากาศด้านในเหมือนหนังเรื่อง The Hogwarts นะคะ ในชีวิตจริงอะค่ะ ฮอลล์เนี่ยใช้สำหรับ ทานอาหารจริงๆนะคะ ของเด็กนักเรียนเราจะยังเห็นว่าพอเขาเก็บเนี่ยก็เริ่ม เก็บอุปกรณ์ต่างๆ ทัวร์ของเรานะคะที่ Christ Church College ก็กำลังจะจบลงแล้วล่ะค่ะ อดใจไม่ไหวค่ะ เดินตอนที่เราเดินอยู่ด้านบรรยากาศด้านนอกนะคะ ก็เลยตกลงกันว่าเอายังไงดีเนาะเรามีนัดที่จะต้องรีบไป แต่เราก็อยากจะพาทุกๆคนมารับชมบรรยากาศนะคะ หวังนะว่าทุกคนจะตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศภายใต้ Christ Church College เหมือนแบบที่พี่น้องกับวิภาสก็ได้รับแรงบันดาลใจจนตอนนี้เนี่ยอยากจะกลับมาเป็นนักศึกษากันใหม่เลยค่ะสำหรับคนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนการสอนของประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวเกี่ยวกับประเทศอังกฤษ ก็สามารถทักมาสอบถามพี่น้องได้ตลอดเวลาเลยค่ะ